สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดขอแปลบทความจากสื่ออินเดียกันสักนิดสักหน่อยดีกว่านะคะพอดีล่าสุดจากสื่อ iwmbuzz.com เขาได้เขียนถึงน้องลิซ่าเอาไว้แถมเชิญชวนนะคะให้ทุกคนไปติดตามลุคการแต่งตัวของน้องลิซ่าทาง IG อีกด้วยโอ้โหอะไรจะน่ารักขนาดนี้นะคะเนี่ยก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะต้องมาแปลบทความถ่ายทอดบทความดีๆให้แฟนๆน้องลิสได้รับชมกันค่ะจากในบทความนี้นะคะเขาได้กล่าวถึงน้องลิซ่าเอาไว้ว่าหากคุณหลงรักแฟชั่นแล้วก็การใส่ชุดสีดำให้ติดตามลุคของ LISA BLACKPINK มีคำพูดมากมายเกี่ยวกับสีดำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงเรื่องของแฟชั่นสีดำไม่ได้เป็นเพียงแค่สีเท่านั้นแต่มันคือสไตล์ที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็สามารถรองรับทุกอารมณ์ของคุณได้อีกด้วยลิซ่าคือศิลปินที่มีชื่อเสียงจากวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลกไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาโด่งดังไปทั่วโลกแล้วในขณะนี้ลิซ่าเป็นสาวงามในกลุ่มที่มีแฟนๆหลายล้านคนหลงไหลในตัวเธออีกด้วยนอกจากเธอจะมีชื่อเสียงในเรื่องการร้องแล้วก็การเต้นแล้วเธอยังคลั่งไคล้แฟชั่นเป็นอย่างมากซึ่งเธอนี่แหละคือราชินีแห่งแฟชั่นเลยเมื่อพูดถึงลุคต่างๆที่เธอใส่ชุดสีดำแล้วก็เหตุผลที่เราทุกคนควรเชื่อว่าไม่มีใครแต่งตัวผิดปกติหากสวมชุดสีดำและหากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงรักในแฟชั่นและรักที่จะใส่เสื้อผ้าสีนี้ให้ไปติดตามลุคต่างๆของ LISA BLACKPINK ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทความนะคะมาจากสื่ออินเดียเลยเอาจริงๆนะแอดอะถามตัวแอดเองแอดก็ชอบแต่งสีดำเหมือนกันนะคะมีความรู้สึกว่ามันดูเท่มันดูลึกลับแถมยังช่วยให้ดูผอมอีกต่างหากนะคะทุกคนใครชอบแต่งชุดสีดำเหมือนแอดบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ